ร้อนพอหรือยัง
ยังร้อนไม่เท่ากับข้าตอน15 วินาทีที่แล้ว
โอ้ <laughs> ข้าคงช่วยไม่ได้ เราเหลือเวลาน้อยเต็มที ข้าไม่เข้าใจ ทำไมท่านไม่ถล่มลงมาตอนที่ท่านหยิบอัญมณี ถ้าไม่ใช่เพราะโลภ ทำไมท่านต้องการมัน
ครั้งหนึ่งข้าเคยทำอะไรโง่ๆ ตอนนี้ข้าอาจจะทำสิ่งที่ถูกบ้าง พ่อแม่ข้าเชื่อใจข้าด้วยทุกสิ่งที่ท่านมี ข้าว่าจะคิดให้มากขึ้น กว่าจะรู้ตัวข้าก็เสียหมดแล้ว ข้าเลยสู้หน้าพ่อแม่ไม่ได้ ท่านจะให้อภัยข้าได้ยังไง ข้าเลยจากมา เข้าไปที่ป่าต้องห้าม ที่นั่นคงไม่มีใครหาข้าเจอ
ท่านคงไม่เชื่อเรื่องคทาแห่งแสง แล้วทำไมท่านถึงมากับเรา
ท่านดูมั่นใจมาก โอกาสครั้งที่สอง ท่านพูด ถ้าข้าชดเชยให้พวกท่านได้ พ่อแม่คงได้พบข้าอีกครั้ง
ท่านทำอะไร
ตัวเรือนสำหรับแหวนไงเล่า
อย่าเอเดน ใช้นี่เถอะ แต่ท่านไม่มีทางได้มันคืน
ใช้ดาบของข้าเถอะ
นี่อาณาจักรของเรา พ่อแม่เรา ข้าต้องทำ ข้ารักพวกท่าน ฮะ วงแหวนแห่งรัก ไม่มีใครบอกว่าวงแหวนต้องอยู่ที่นิ้วนี่